อุ๊ย เพจดังเผยล่าสุดนางแบบสาวอันฟอลโล่พีเคแล้วแต่ฝ่ายชายยังติดตามอยู่ วงการบันเทิงจะได้พักกี่โมงกันคะ ก่อนหน้านี้เพจดังรวมตัวเปิดประเด็นสะเทือนวงการบันเทิงพิธีกรชายชื่อดัง ขอเมียนางแบบมีโลกสองใบ พร้อมปล่อยคำใบ้มาแบบชัดๆ ให้ชาวเน็ตไม่ต้องตามสืบนานทำเอาเหล่าบรรดาพิธีกรชายสะดุ้งกันค่อนวงการเลยค่ะ จากนั้นไม่นานก็ออกมาเฉลยว่าเป็นคู่ของพีเคปิยวัฒน์และภรรยานางแบบสาวโยเกิร์ตณัฐชา ก่อนที่ทั้งคู่จะเกี่ยวก้อยกันเปิดใจผ่านรายการแบบช็อกว่า ได้ตกลงแยกทางกันและหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งยังวอนให้สื่อหยุดปั่นข่าวโลกสองใบ เพราะไม่เป็นความจริง และต้องบอกเลยค่ะว่าเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลหนักมาก ต่อมาค่ะเพจดังก็ทยอยปล่อยภาพนางแบบสาวสวยชาวเวียดนาม ที่พิธีกรดังเข้าไปกดไลค์ให้ทุกรูป บอกเลยว่าสวยไม่ธรรมดา มีคนดังในวงการหลายคนที่กดติดตามอินสตาแกรมของเธอ และมียอด follow กว่า 400,000 คน แต่เธอปิดคอมเมนต์เอาไว้แล้วค่ะ แต่ล่าสุดค่ะบอกเลยค่ะว่าแซบซูดปากเมื่อเพจอีกี้ขยี้ข่าวออกมาเมาส์ต่อว่า What happened น้องเหงียน unfollow พี่พีเคแต่ผู้ชายยังคง follow อยู่ งานนี้ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ